หลังมีข่าวการเสด็จไปทรงตรวจเชื้อไวรัสโคโรนาเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าเจ้าชายเฮนริกแห่งเดนมาร์ก พระชันษา 10 ปี พระโอรสในเจ้าชายโจวาคิม และเจ้าหญิงมารี ทรงมีผลเป็นลบ ไม่ติดโรคระบาด โดยทางสำนักพระราชวังเดนมาร์กได้ออกแถลงการณ์ว่า เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าชายโจวาคิม เจ้าหญิงมารี เสด็จกลับเดนมาร์ก พร้อมด้วยเจ้าชายเฮนริก และเจ้าหญิงอาเทนา พระโอรสและพระธิดา เจ้าชายเฮนริกถูกส่งพระองค์ไปยังโรงพยาบาลในกรุงโคเปนเฮเกน เพื่อตรวจสอบปัญหาการหายใจที่มีพระอาการคล้ายโรคหลอดลมอักเสบและหอบหืด และยังทรงตรวจเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งทรงโชคดีมากที่ผลออกมาเป็นลบ จากนั้นทั้งครอบครัวก็เสด็จกลับไปยังพระราชวัง อามาเลียนบ็อกในโคเปนเฮเกน การทดสอบไวรัสโคโรนาเกิดขึ้นหลังจากที่สมาชิกราชวงศ์เดนมาร์กเสด็จไปทรงพบกับสมาชิกราชวงศ์ผู้ทรงติดเชื้อโควิด -19 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างอาร์คเดยุคคาร์ล ฟอนแฮปสเบิร์ก และเจ้าชายอัลแบร์แห่งโมนาโก อาร์คเดยุคคาร์ล ฟอนแฮปสเบิร์ก ทรงเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ติดเชื้อโควิด พระองค์มีรับสั่งเมื่อทรงตรวจพบผลบวกว่า น่าเบื่อสุดๆ และทรงบอกอีกว่า ผมสบายดี ผมทำตามคำแนะนำของแพทย์ ทางด้านเจ้าชายอัลแบร์แห่งโมนาโก ทรงตรวจพบเชื้อไวรัสโควิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และล่าสุด สำนักพระราชวังโมนาโก ได้ออกแถลงการณ์ว่า พระองค์ทรงกักพระองค์อยู่ที่พระราชวัง และยังทรงงานต่อไป พระประมุขแห่งโมนาโกมีรับสั่งต่อมาว่า พระองค์ทรงรู้สึกโอเค และมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ แต่โชคดีที่มีอาการเล็กน้อยเท่านั้น